สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแอปพลิเคชันสมัยนี้เปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักแล้ว วันนี้ซีมีแอปพลิเคชันที่สามารถเปลี่ยนสถานภาพคุณได้ มีแฟน เลิกกับแฟน ไปจนถึงอยากให้แฟนรักต้องทำยังไง แอปพลิเคชันจัดได้ค่ะ เริ่มจากคนโสดเอาแต่ทำงานไม่มีเวลาหาแฟน เดี๋ยวนี้คนทำแอปรู้ใจคุณค่ะ ออกตัวช่วยอย่างแอปพลิเคชัน Available แอปนี้ทำหน้าที่เป็นแม่สื่อ หาคนที่มีความชอบคล้ายกันมาลองจับคู่เคมีเดียวกัน ส่วนจะไปกันได้และจริงใจแค่ไหน อันนี้ต้องดูกันเอาเอง ส่วนใครแอบชอบหรือจีบอยู่ต้องพยายามทำคะแนน ต้องแอป Make Up Text คำโดนๆเพียบ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใครมีแฟนแล้วต้องคอยเอาใจใส่กันหน่อยกับแอป Couple แอปแชทที่ใช้ได้ระหว่างสองเราเท่านั้น ที่เด็ดคือปุ่มคิดถึงหรือจุ๊บกันได้ผ่านจอด้วยนิ้วโป้ง พอเอานิ้วแตะเครื่องพร้อมกันจุดเดียวกันจะสั่นเหมือนกับจุมพิตกันจริงๆมาถึงความรักที่ถึงทางตันอยากหาวิธีบอกเลิก มีแอปพลิเคชัน Break Up Text แอปนี้ช่วยคิดเหตุผลที่เจ็บน้อยที่สุด ทางเลือกสำหรับคนอยากเลิกแอป Q-Switch ใครชอบโพสต์รูปแฟนเก่าออกสื่อ แท็กชื่อแฟนตอนคบกันอยู่ลง Facebook บ่อยๆ แล้วพอเลิกกันอยากลบ แอปนี้ช่วยลบทีเดียวหมดเกลี้ยงเลยค่ะ แต่แน่นอนแอปนี้ดูเด็ดขาดแบบล้างโปรไฟล์รักระหว่างเรา บางทีก็ต้องบอกนะคะ เรื่องหัวใจใช้จอมากเกินไปก็ไม่ดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ กรมสุขภาพจิตชี้คนเสพติดเซลฟี่ถ่ายรูปตัวเองแชร์บนสังคมออนไลน์ อาจมีปัญหาขัดความเชื่อมั่นได้หากคนกดไลค์น้อย เติมความหวานด้วยแท็กซี่ส่งความรัก แต่งด้วยธีม Valentine นั่งเป็นคู่ เรียกง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน Grab Taxi ดอกกุหลาบยังเป็นคำค้นหายอดนิยมที่ค้นหาบน Google ในช่วงเทศกาล Valentine Microsoft เผยผลสำรวจ Skype โปรแกรมคุยแบบเห็นหน้าผ่านอินเทอร์เน็ต ช่วยให้คู่รักที่อยู่ไกลกันมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กขึ้นแท่นเศรษฐีใจบุญในสหรัฐ บริจาคเงินให้องค์กรการกุศลมากที่สุดในปีที่ผ่านมา พรุ่งนี้พลาดไม่ได้กลับมาติดตาม Weekly C3 กับอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ช่วยแก้ปัญหาสังคมได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ